สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่โชว์รูม Pegasus Autohaus โชว์รูมรถยนต์นำเข้าพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร ใจกลางถนนรัชดาภิเษกค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลยค่ะ เห็นอยู่ด้านหลังพวกเราตรงนี้นะคะ
ครับ
เรามาพร้อมกับ New Toyota Alphard ปี 2022 นะคะ เรียกได้ว่ามาเป็นขบวนรถตู้กันเลยทีเดียวค่ะ Alphard นะคะเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะในท้องตลาดแล้วก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นรถที่หายากมากๆ
หายาก ใช่ครับผมสำหรับ Toyota Alphard นะครับก็เป็นรถยนต์ MPV ระดับ Luxury เลยนะครับผมด้วยรูปร่างหน้าตาของเขานะครับผมมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็หรูหราสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ห้องโดยสารภายในเนี่ยที่มีความกว้างขวางมากๆนะครับสามารถโดยสารได้ 7 คนด้วยกันครับผมแล้วก็สามารถจุสัมภาระได้เยอะด้วยนอกจากนี้นะครับระบบความปลอดภัยของ Alphard รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2022 เนี่ยก็ มาแบบจัดเต็มเลยพร้อม Entertainment ที่เรียกได้ว่าเหมาะมากๆที่จะเป็นรถครอบครัวสามารถเดินทางได้ทุกคนทุกวัยในบ้านเลยนะครับแล้วก็ ด้วยรูปลักษณ์ที่ภูมิฐานหรูหราเนี่ยก็เหมาะมากๆอีกเช่นกันที่จะเป็นรถผู้บริหารครับผม
ลูกค้าหลายท่านนะคะอาจจะสงสัยว่าทำไมปัจจุบัน Alphard ถึงเป็นรถที่หายากมากๆแล้วก็ขาดตลาดนะคะหลายท่านที่เช็คไปในท้องตลาดแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะได้ยินว่าเอ๊ะต้องวางจองรถก่อนแล้วก็รอรถอาจจะ 2-3 เดือนแล้วค่อยได้รับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ 2 เดือน
สาเหตุเนี่ยนะคะก็เนื่องมาจากสถานการณ์โควิดตั้งแต่ปลายปี 2019 ค่ะที่ส่งผลให้ทั่วโลกเนี่ยขาดแคลนไมโครชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ทำให้โรงงานต้องลดกำลังการผลิตลงอย่างมากเลยนะคะผนวกเข้ากับภาวะสงครามในปัจจุบันนะคะแล้วก็การเดินเรือที่ล่าช้ามากๆทำให้รถ Toyota Alphard นะคะขาดตลาดไปทั่วโลกเลยค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าที่โชว์รูม Pegasus Autohaus ของเรานะคะมีรถ Toyota Alphard นะคะทยอยเข้ามาอย่างมากมายเลยค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังเราทั้งหมด 6 คันนี้นะครับก็เพิ่งส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็น
ค่ะ
Toyota Alphard ปี 2022 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นฟังก์ชันครบถ้วนหมดละทุกอย่างความปลอดภัยสูงสุดรุ่นล่าสุดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมี
ค่ะ
Alphard เข้ามาอีกเป็นกองทัพประมาณสัก 20 กว่าคันได้พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านกันเลยครับผม
ใช่แล้วค่ะทางโชว์รูมนะคะมีทั้ง Toyota Alphard SC ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ
ครับ
มี Toyota Alphard SRC GF Hybrid ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดกึ่งไฟฟ้าช่วยประหยัดน้ำมันของเรามีหลากสีพร้อมส่งมอบให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ
สำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจ Toyota Alphard นะครับผมตอนนี้ที่โชว์รูมเราเนี่ยก็มีพร้อมส่งมอบเลยนะครับผมพร้อมข้อเสนอพิเศษของแถมมากมายเลยครับผมก็อย่าลืมแวะเข้ามาที่โชว์รูมนะครับผมมาชมรถคันจริง แล้วก็มาพูดคุยข้อเสนอพิเศษกันที่โชว์รูม Pegasus Autohaus นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ